สวัสดีครับมื้อนี้ เฮ็ดอาหารมื้อนี้อาหารหลักของชาวบ้าน นี่ แกงดอกขี้เหล็กวันนี้ แกงดอกขี้เหล็กครับ อ่าดอกขี้เหล็กที่เฮาสิใส่กะ หาดอกจุ่มๆใช่ไหมพี่น้องเด้อ ถ้าดอกอ่อนเนี่ยดอกตุ่มๆนี่ดอกตุ่มๆนี่ มันสิแซ่บนี่ อ่าหักหักซ่อมดอกมันมาแล้วเฮาก็ เอา เด็ดเอาเด็ดเอาต้านดอกมันจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องเอาก้านมัน มันแข็งก้านมันแข็งบ่ต้องเอา เด็ดใส่ในหม้อไว้เพื่อสิไปต้ม นี่ แกงดอกขี้เหล็ก นี่ก็รูดเลยนี่สิรูดเลยส้มอ่อนนี่ รีบเอาแต่ดอกมันจังซี่ล่ะพี่น้อง แกงขี้เหล็ก
อาหารอิสานชั้นเยี่ยมนะเนี่ย
ยอดยอดก็ต้องเก็บมานำนี่เอายอดอ่อนๆนี่มันค่อยแซ่บนี่เก็บมาจากสวนเฮาแล้วนี่ก็ได้ ยอดอ่อนสิใส่เลยนี่ต้มเลยอันใดแก่แล้วเฮาก็ลิออกเอากันนี่ต้มใส่กันไปเลย ต้มอยู่ประมาณสามน้ำหมดเลยพี่น้องมันก็จืดดี เขาบ่ขมหลาย เอาดอกกับยอดอ่อนใส่กัน ความอร่อยอร่อยจะเพิ่มขึ้นมาก แซ่บความแซ่บความนัวมันจะเพิ่มขึ้นเด้อพี่น้องเด้อหลังแต่เฮาเอาแต่ยอดอีหลีก็ก็แซ่บอยู่แต่มัน มันสิบ่เป็นรสที่
บ่กลมกล่อมปานใดเนาะ
เออกลมกล่อมปานใด
ความแซ่บก็อยู่กับผู้มักล่ะพี่น้องมันสิมีรสขมแหน่ส้มๆแหน่
เออ
ยอดเขาก็สิมีรสขมเนาะ
เออ
มีขมจักหน่อยแต่ว่าสำหรับดอกเขานี่ดอกออกส้มนิดนึงพี่น้องออกส้มๆนี่
ต้มใส่กันให้หมดนี่ตรงไหนเนาะใช่ล่ะที่เด็ดอันนี้เด้
<laughs>
นี่คือที่เด็ดพี่น้องบัดนี้อันที่เฮ็ดให้แซ่บ หนัง
นาง
หนังแห้งพี่น้องหนังเข้ม หนัง อันนี้สิเป็นหนัง หนังควาย บ่มันหนังงัวได้นี่ มันหนา หนังควายเฮาอันหนาๆมันค่อยแซ่บ เอาไปเขาก็ไปเผาไฟซะก่อนเผาให้ไหม้เกรียมเลย แล้วก็ทุบออกบัดนี้ ล้างดีๆให้มันเหลือแต่หนังข้างในมัน อันนี้ตัวที่เด็ดมันนี่ที่แต่แซ่บ
ของกลับกันของน้ำกันเนาะ
อืมของน้ำการแกงขี้เหล็กมันต้องใส่หนัง
ขาดใดหนึ่งมันก็บ่มันก็บ่บ่ความนัวมันก็สิลดลง
อืม มานี่ อันหนังเนี่ย เฮ็ดไหนมันก็สิเปื่อยดีไปเผาซะก่อน เผาให้ไหม้เลยแล้วก็ทุบเอาแต่ข้างในมันเอาใหม่ๆทิ่ม แล้วก็มาต้มใส่พร้อมกับขี้เหล็กไปเลยเด้อ
ดอกกำลังงามเนาะ
กำลังงามหาเรียวดอกน้อยเด้
มันมีต้นอยู่สวนพอดีนะพี่น้องนะ
หาเรียวดอกน้อยมัน เขาบอกไปเอาดอกแก่
ดอกพอดีงามเลยพอดีแกง สุดยอดเลย
ดอกก็สูบรูปนี่พี่น้อง
สุด
ดอกจูมมันนะเออดอกจูม ดอกตูมมัน นี่ได้แล้วพี่น้องหนัง ประเทศไทยตอนเผาเผา เผาให้ใหม่ๆเลยได้พี่น้องเด้อเผาใหม่ๆแล้วก็มาทุบ ทุบแล้วก็มาล้างน้ำขูด ทุบให้อันใหม่ๆฟงออกให้หมดนี่ แล้วเขาก็มาล้างน้ำดีๆขูดออกเอามีดขูดเอาให้อันสีดำๆติดอยู่แล้วเขาก็ไปต้มมันนี่พี่น้องนี่หม้อต้มขี้เหล็ก ต้มอยู่นี่เขาก็ลงไปเลย ต้มใส่กันไปเลยเด้อพี่น้องต้มใส่กันไปเลยสุกมันกันไปเลยเห็นเปื่อยเหมือนกันไปเลย ที่ต้มนี่นี่ประมาณสามน้ำพี่น้อง มันค่อยจืดดี จากต้มสุกแล้วพี่น้องต้มต้มเปื่อยแล้วสามสามน้ำแล้ว หนังก็ต้มใส่น้ำกันที่นี่ มันนี้จะเอาไปซอยเอาไปพี่ เขาก็จะเอา ซุ่มหมากเอ้ยซุ่มดอกมานี่มา มาใส่ครกสีต่ำๆโยะๆจังหน่อย มันก็เป็นก้อนคอลอแคเลีย เป็นก้อนคอลอแคเลียเขามา ทุบๆๆๆซะก่อน ตำเครื่องนึงละหุ่นเครื่องนึงลงหุ่นแล้วต้องหมอแล้ว
อันซุ่มตำแล้วก็ใส่กับน้ำยานางผสมกันไว้ในหม้อนี่แล้ว
ใส่แล้วเอาน้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมตั้งไฟแล้ว
อย่าเอาน้ำเปล่าน้ำยานางซอยย่อยดี ตำเพราะมัน เพราะเป็นก้อนคอลอแคเลียเนี่ยเพราะก้อนมัน ตำให้มันติดกระเด็นที่หน้าผาก เห็นเวลาเขาหัวเขาตา ใส่หม้อเลยบัดนี้
หม้อนี่ก็น้ำยานางพี่น้องแกงใส่น้ำยานางเด้อ
อะไรกัน หนังก็เกือบเปื่อยอยู่แล้วแต่ก็เหนียวนิดนึงก็โอเคอยู่ เขาต้มแต่ว่ามันขี้เหล็กนี่พี่น้อง ซอยตัวน้อยๆอย่างที่ละมันซอยนะซอยหนาอะไรมันยำยาก
แกงผักขี้เหล็กต้องใส่หนังค่อยเข้ากัน
ว้ายหนังงัวหนังควาย เป็นของคู่กัน
อาหารดั้งเดิม
อาหารโบราณเฮา
ซอยแล้วก็สิไปใส่ในหม้ออะไรเด้อ หมดเรียบๆแล้ว
มันจะใส่เครื่องปรุงลงกระจบแล้วบัดนี้ ตำพริกตำ
พ่อครัวหัวป่า เอาเครื่องมา นี่ ตัวตัว อันนี้ก็เครื่องปรุงใส่พี่น้อง
คนน้อย นี่คือชูมนาของแกงขี้เหล็ก นี่น้ำไหลสำเนียงพอดีแล้วนี่
อืม
เรื่องแกงอ่อมแกงอ่อมขี้เหล็ก <coughs> เดี๋ยวเอาปากใส่ให้หน่อย
เออ
พอ
จะฝ่าใส่หลายได้พี่น้องเพราะว่าหนังกระเข้มไว้แล้ว
เดี๋ยวหอมแดงใส่ยังไง
อืม
อันนี้หอมแดงพี่น้อง
อืมหอมแดงก็ซอยใส่
หอมแดงพี่น้อง ให้แม่หนัง เฮียงอีกตัวหนึ่ง
ใส่หัวเขามันจะไหม
ชี
นี่หอมแดงก็ซอยหอมแดงใส่พี่น้อง
แป้งนัวใส่ซอนหน่อยหนึง
อ่าใส่ไปเลยมันกับว่านัวเนาะพี่น้องใส่ไปหน่อยนึง
พอ
เครื่องปรุงก็มีพื้นๆนี่ล่ะผงชูรสน้ำปลาพริก
พริกก็ตำใส่รสพริกสดตำใส่รส
อ่า ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้านางเอกเนาะออม
พริกแห้งก็ได้ น้ำปลาร้าน้ำ
ออมพวกแกงเนี่ย อ่าพอแล้วสุกแล้วพี่น้องปิดไฟได้เลยค่ะเนี่ย นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องหน้าตา อันแต่ว่าหอมใส่นี่แล้วแต่ผู้มักได้พี่น้องเด้อบางคนก็ใส่ผักขาบางคนก็ใส่ต้นหอมก็มีแต่ว่ามื้อนี้นี่ อยู่นี่ใส่หอมแดงพี่น้อง นี่หน้าตาสองก็เป็นแบบนี้ แกงยอดผักขี้เหล็กใส่ดอกผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ นี่